อย่างผมนี่ไหวไหมอย่างเงี้ยครับ
ไหวครับไหวครับ ทุกคนมีการพัฒนาขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่
เดือน นา
ถ้าเราทำต่อเนื่องและขยัน2 หรือ 3 เดือนเห็นผลครับ
แล้วอย่างผมเนี่ยอยากจะลดสักประมาณ15 โลเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ โคตรหนักเลย80 โล ซิกแพคขึ้นเลยไหมฮะ
มาให้จริงมาให้จริง
สวัสดีครับสุดเฟี้ยวเที่ยวรีวิว
สวัสดีครับสุดเฟี้ยวเที่ยวรีวิว
ผมหนุ่มคนเมืองหนาวครับผม
ผมจ็อปเปอร์ครับนักชิมในตำนานครับผม
แต่วันนี้เราไม่ได้มาชิม
ใช่วันนี้เราไม่ได้มาชิมวันนี้เราพาทุกคนมารักษาสุขภาพ
ซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมาก
ในหมวดเราสองคนนี้ปกติเราจะอยู่ที่ร้านอาหารนะฮะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับผม
นี่ ThePhysique Fitness ครับผม
อยู่ที่ IT Square นะครับชั้น
ชั้น3
3เขาบอกว่าเป็นศูนย์ฝึกซ้อมสำหรับนักกีฬาเพาะกายและ Fitness ทีมชาติไทยเพื่อการแข่งขันนะครับเราไปดูข้างในกันเลยครับผม
อย่าช้า
ไป นี่จะบอกว่า
เข้ามาปุ๊บเราก็เห็นเลย
เข้ามาปุ๊บ เราก็เห็นรางวัลการันตีเลยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่เห็นไหม เป็น Fitness สำหรับเพาะกายโดยเฉพาะเลย
คือต้องบอกว่าเขามีผลงานมากมายครับอันนี้ก็คือล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย
ล่าสุดคือที่มันดีฟ
มาลดีฟ
ใช่อะไรนะ
โอเคอันนี้คือได้ที่2เนาะ
ทีมชายร่วมที่ 2 ครับ
ทีมชายรวม ที่2อันนี้
อันนี้ที่ 1 ทีมหญิงรวม
ที่1 ทีมชายหญิงรวม
มาที่เนี่ยก็มีกล้ามนะดูอย่างผมเนี่ยมาถึงหน้าดูเนี่ย
ใช่ไหม <laughs> ได้อะ
คุณไม่หันผมต้องหันเองเหรอ
โอเค
อะไรกันเนี่ยไป
พอเข้ามาถึงข้างในนะครับก็เจอน้องๆเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับเราอยู่พอดีน้องๆเล่าให้ฟังว่าที่นี่เป็น Fitness ที่ร่วมกับสมาคมเพาะกาย โดยใช้เป็นที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาเพาะกายอีกทั้งยังมีโค้ชมืออาชีพคอยดูแลอยู่ด้วยครับนอกจากนี้นะครับยังมีเทรนเนอร์ที่คอยแนะนำการออกกำลังกายอีกด้วย ThePhysique Fitness แบ่งออกเป็น 4 โซนนะครับได้แก่ cardio free weight machine และ functional ใครอยากจะได้คำแนะนำอะไรส่วนไหนสามารถถามเทรนเนอร์ได้เลยครับเพราะเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลทุกคนเป็นอย่างดี
สวัสดีครับผมนะครับชื่อนายชำนาญแสนดีนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนะครับ
สวัสดีครับ
คือโค้ชครับผมเห็นด้านหน้าจะมีเป็นถ้วยรางวัลอันนั้นคือถ้วยรางวัลอะไรบ้างครับโค้ชครับ
อ๋อถ้วยรางวัลที่เห็นตรงนั้นนะครับเป็นถ้วยรวมนะครับเป็นถ้วยรวมทีมยอดเยี่ยมนะครับรางวัลที่1นะครับก็ทีมยอดเยี่ยมหญิงนะครับแล้วก็รองชนะเลิศผู้ชายนะครับก็ได้ที่2นะครับเราแข่งที่สาธารณรัฐมันดิฟนะครับในการชิงแชมป์เอเชีย
ตอนที่นักกีฬามาซ้อมก็คือมาซ้อมที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วเหรียญที่เราได้นะครับเหรียญที่เราได้ทั้งหมดนะครับ9เหรียญทองนะครับ5เหรียญเงิน
ใช่ไหมครับ 9 เหรียญ
และ8เหรียญทองแดงนะครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์ฝึกซ้อมของนักกีฬาเพาะกายและ Fitness ทีมชาติไทยเพื่อการแข่งขันนะครับเราก็จะมีบริบทในเรื่องของการเก็บตัวนักกีฬาเราก็จะมีอุปกรณ์การฝึกที่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกด้วย free weight machine หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ plate load นะครับในส่วนของ cardio เราก็จะมีอุปกรณ์การ cardio ที่หลากหลายเพื่อความไม่จำเจ ให้นักกีฬาได้เลือกใช้อุปกรณ์ของเราที่นี่ค่อนข้างหลากหลาย นักกีฬาทีมชาติ สามารถเข้ามาใช้แล้วก็เก็บตัวกับเราเนี่ยทุกคน แล้วก็สร้างผลงานระดับนานาชาติได้ดีโดยการควบคุมของทีมโค้ชทั้ง3ท่าน
อย่างผมนี่ไหวไหมอย่างเงี้ยครับ
ไหวครับไหวครับทุกคนมีการพัฒนา
เดือน ต้องพัฒนา
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่
ไม่มีเดี๋ยวก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้ครับ
เมื่อไหร่ดี
เดี๋ยวนี้นะฮะ
ผม พี่วิทย์บอกมา
เราต้องเดี๋ยวนี้ถ้าเราทำต่อเนื่องและขยัน2 หรือ 3 เดือนเห็นผลครับ
โอ้ย2-3 เดือนเองนะ
หมายถึงว่าลงเหรอครับ
เห็นผลครับเห็นผลครับ
ขึ้น อ๋อเห็นผลเห็นผลนะ
ครั้งที่เรามีการขยับร่างกาย
น้ำหนักลง
การทำงานต่างๆเมตาบอลิซึมต่างๆของเรามีการเผาผลาญมีการขับไขมันไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือการ weight training ทุกอย่างเผาผลาญแคลอรี่หมด
แล้วอย่างผมเนี่ยอยากจะลดสักประมาณ15 โลเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับซิกแพคขึ้นเลยไหมครับ
มาให้จริงมาให้จริง
เอาแต่ต้องมาใช่ไหม
แต่มีข้อแม้
มาให้จริง
1มา
มีข้อแม้ด้วย
อ๋อมา
2ดูแลเรื่องอาหาร
อืม
ให้ดี
จบเลย
นะครับ
อันนี้
บุฟเฟ่
ใช
เรื่องใหญ่เลยนะ
ไป
่
อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
คือที่เนี่ยไม่ใช่แค่นักกีฬาอย่างเดียวแต่ว่าคนทั่วๆไปก็สามารถมาเล่นได้
ใช่ครับผมสังเกตช่วงเย็นๆจะเห็นประชาชนทั่วไปเข้ามาออกกำลังกายนี่ก็คือส่วนมากก็คือเลิกงานการออกกำลังกายอย่าคิดว่าเป็นการทรมานร่างกายให้เราคิดในมุมบวกว่าเป็นการที่เราแบบมาเพื่อรีแลกซ์ร่างกายหลังจากที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันใช้สมองใช้สมาธิใช้จิตต่างๆในการทำงาน
คือออกกำลังกายให้มีความสุขอย่าไปเครียดกับมันมันก็จะ
ครับผม ครับ
รีแลกซ์
ดีต่อร่างกาย
เราไปพบกับน้องโอเลยดีกว่าไหม
ได้แนะนำไป
โอเคครับ
สำหรับมือใหม่ใช่ไหมครับผมเริ่มจากการ cardio ครับผมไม่ต้องตั้งกำหนด ให้ตัวเองมาก ก็คือการตั้งเป้าหมายก็คือดีสำหรับตัวเราอยู่แล้วนะครับผมเรื่องอาหารยังไม่ต้องซีเรียสแนะนำให้คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอก่อนในช่วงเดือนแรกนะครับผมผมแนะนำเป็นให้เล่นกันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับคือกล้ามเนื้อขานะ เชิญทางด้านนี้เลยครับผม อันนี้ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมเรียกว่า
อันนี้คืออะไรครับ
เครื่อง leg extension ก็คือนั่งเตะขานั่นเองนะครับผม
ผมอะรู้มาผมเคยเล่น Fitness มาก่อนนิดนึงก็คือแบบว่า เวลาออกกำลังกายถ้าเกิดอยากลดน้ำหนักเยอะๆเราต้องเล่นกล้ามเนื้อส่วนที่ค่อนข้างใหญ่
ใช่
ซึ่งขาพวกเราก็ใหญ่
ใหญ่ใช่ไม่ใช่ใหญ่แบบนั้นนะครับ
ใช่ไหม อ๋อ
ดูจากท่าทางของน้องหนุ่มแล้วนะครับ มีความชำนาญเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี บวกกับเจ้าหน้าที่เทรนเนอร์โอนะครับ ที่มาคอยแนะนำการเล่นที่ถูกต้อง เสริมความมีประสิทธิภาพในการเล่นไปอีก ดูจากท่าทางเลยนะครับ มีเซเลยทีเดียว
โอเคโอเค
โอเคนะยังไงนะฮะ
อ่ะพี่นั่งบนเครื่องได้เลย
ครับผม
จากนั้น
อย่างเงี้ยฮะ
ยกขาขึ้นมาครับผมวางให้เสมอหัวไหล่
อ่า โอ้ยไหลเลยเหรออ๋ออย่างงี้ฮะอ๋อมันเหมือนเราดันตัวมาข้างหลัง
ใช่ครับถีบตัวเองออกมาเลย ปล่อยออนแล้ว
ขา อ๋อฮะ
โอเคค่อยๆถีบ
อ้าว
สอง
แล้วมือเราต้องยังไงครับ
มือจับด้านข้างได้เลยครับผมใช่
จับตัวนี้ฮะ ตรงนี้ได้ส่วนขาไหน
ต้นขา
ต้นขา
ต้นขาใช่ครับ
คือด้านตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ฮะหอบ
<laughs> โอเค
โอเคครับผม
ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ที่นี่ยังมีเครื่องเล่นอีกมากมายนะครับ ให้พวกเราได้ออกกำลังกายเต็มที่กันไปเลย และด้วยความใส่ใจของเทรนเนอร์นะครับ ที่คอยให้คำแนะนำดีๆ และ save การเล่นของพวกเราทำให้รู้สึกถึงความปลอดภัยของเครื่องเล่นและอุปกรณ์จริงๆ
ไม่เดี๋ยวไม่เท่
โอเคนอนเลยโอเค ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ขึ้นแบบนี้ชูขึ้นมาเลยใช่
เฮ้ย ปากาด้าอ๋อ แล้วก็
เขม่าท้อง
เออ
ยกกำบังลมขึ้นนิดเดียว
เออ ครับผม
เขม่าท้องแล้วม้วนขึ้นมานิดเดียวฮึบหนึ่ง
โอ้โหเต็มเต็มอ่ะ
ยืดออกใช่ครับผมยืดออก
ยืดออก
ฮึบ สองช้าๆตะคริวมา
หมายถึงกล้ามเหรอครับ อือหือ
กดแค่นี้ใช่
สุดยอด <laughs> มาเป็นก้อนเลยมาเป็นก้อนเลย
กดแค่นี้ โอเค ขออีกทีหนึ่ง
เออ
โอเคจ้ะ
แถมแถมแถม
โอเคมาครับ
อืมอืมมีการ นี่เพิ่งกินกะเพราหมูกรอบมาด้วย
ท่าสุดท้ายนะครับผมจะเป็น Battle Rope นะครับผม
ครับผม
ท่านี้จะเป็นการเผาผลาญไขมันได้ดีมากย่อตัวลงแบบนี้ลักษณะย่อนะครับเชิดอกขึ้น ค่อยๆสะบัดขึ้นพร้อมกันแบบนี้สลับข้างนะครับสะบัดสลัดขึ้นแบบนี้ใช่ครับผมวิธีนับจำนวนนะครับ ท่านี้เราจะใช้จับเป็นเวลาแทนใช่ครับอย่าง basic เนี่ย ประมาณสำหรับมือใหม่ สักประมาณ20วินาที ใช่ครับผมพอเริ่ม กล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยค่อยๆขยับเป็น30หรือ40วิขึ้นไปแบ่งเป็นสักประมาณสัก4รอบนะครับหรือ4เซตนั่นเอง
อ๋อฮะ
ย่อตัวลง สะบัดซ้ายและขวา ซ้ายและขวา <laughs> เดี๋ยว สะบัดมือครับผม <laughs> และสุดท้ายเราต้อง cardio เพื่อเอา ไขมันออก
cardio ก็คือ
การ cardio คือการทำให้หัวใจเต้นคงที่
อ่า
อย่างสมมติว่าในโซน1โซน2โซน3โซน4เนี่ย
อืม
การ cardio เนี่ยให้อยู่ประมาณโซน2โอเคครับผมอันนี้จะเป็นลูกวิ่ง sprint นะครับจะมีทั้งหมด4ระดับนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำก่อนโอเคครับผม
อ่าฮะ
อยากให้เราเป็น ลูกค้าแบบ มือใหม่นะครับผมแนะนำให้มือจับด้านข้างแบบนี้ก่อนเชิดอกขึ้นค่อยๆเดินจับจังหวะให้ได้ใช่ครับ เดินช้าๆเริ่มชินแล้วค่อยๆขยับขึ้นมาสีเหลืองแล้วปล่อยมือ ค่อย
อันนี้ทำให้แบบนิ่งเหรอครับ
ๆใช่ครับผมคือการ cardio ของเรา
เขาเรียกว่า cardio ก็จะเป็นพวกแบบลู่วิ่งด้วยแล้ว
จักรยานได้ใช่ครับผมได้หมดเลย
จักรยาน
แล้วมันจะหยุดยังไงครับเส้น
หยุดเราลงจากเครื่องได้เลยใช่ครับผมหรือเราหยุดเดินได้เลยใช่
เอาแล้วอยู่เฉยๆใช่ไหมโอเคอ๋อ ระบบอัตโนเท้า
เฮ้ย
<laughs> ยังไงขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ศูนย์ฝึกของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานการรับรองจากองค์กรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสมาคมกีฬาเพาะกายและ Fitness แห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้เราก็ทำความร่วมมือกับสมาชิกวุฒิสภาในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาท่านก็ให้การรับรองมาดังนั้นทั้งประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งกีฬาหรือผู้ที่รักการออกกำลังกายเพื่อสร้างหุ่น การันตีได้เลยครับอุปกรณ์การฝึกที่นี่สะดวกปลอดภัยแล้วก็มีมาตรฐานตามกระบวนการและตามหลักการของอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนานาชาติสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็คนรักสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม การันตีครับ
รู้สึกว่าซิกแพคขึ้นเลยตอนเนี้ย
ขึ้นเลยเหรอไวมากเลยนะ
ขึ้นเลยใช่หมุนปวดไปหมดเลยตอนนี้ใครที่อยากมาออกกำลังกายอยากมีซิกแพคแบบผมอ่ะ
อ่ะ
ก็สามารถมาได้ที่
IT Square
IT Square ชั้น 3 นะครับผม
The Physique Fitness นะครับ
The Physique Fitness ครับผมก็เดินทางสะดวกพี่จ๊อบ
เดินทางสะดวกใช่ไหม
มีรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่สถานีหลักสี่นะครับผมตอนนี้เขามีเขาเรียกว่าอะไรที่เดินบนฟ้าเขาเรียกว่าอะไร
Skywalk
สกายวอล์กสามารถเดินแล้วทะลุมาเลย
ครับผม
ทะลุมาได้เลย
นอกจากเครื่องเล่นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังจะมีคลาสสำหรับออกกำลังกายด้วย
ใช่ผู้ชายอาจจะแบบมา training อะไรอย่างนี้ผู้หญิง
มา weight training
ไม่ชอบแนวหนักๆก็มี
โยคะครับผม
คลาสโยคะซุมบ้า
ซุมบ้า body combat
และอื่นๆอีกมากมายห้องเปลี่ยนชุดห้องน้ำอะไรเขาก็สะอาดดูดี
จะบอกว่ามันเป็นล็อบบี้แบบว่าเปลี่ยนชุดแบบว่า
แนว modern อะแนว
กว้าง
modern แบบมูจินิดๆเขาเรียกว่าอะไรมูจิมูจิแบบว่ามีสีใครที่
modern ฟูจิ ใครที่มาช่วงเย็นนี่ก็เผื่อเวลาหน่อยนะฮะ
ขับรถมาเอง ใช่เพราะว่ารถก็
ก็ค่อนข้างที่จะนี่เหมือนกัน
นิดนึงแต่ก็มีที่จอดรถแน่นอนถ้าเกิดใครอยากให้เราไปรีวิวที่ไหน
ที่ไหน
คือ
ก็
เราไปมาหมดแล้วทั้งแนวอาหารแนวที่พัก
อาหาร วันนี้ได้ออกกำลังกาย
ใช่อยากให้เราไปแนวไหนบอกมาได้เลย
บอกมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม
ใช่ผมก็สุดท้ายอย่าลืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง AWAKE Media นะครับ
ใช่ครับทั้ง
ช่องทาง YouTube ครับ
YouTube แล้วก็
ทาง Facebook
Facebook ก็มีครับผม
ครับผมสำหรับเราสองคนขอตัวไปออกกำลังกายก่อนเพราะจะต้องเก็บตัว
ใช่เก็บตัวไปไหนครับ
ไปออกกำลังกาย
อะไรคน
<laughs> เราต้องเก็บตัวไป
แต่ชาบูมื้อเย็นเราไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเลิกจากตรงนี้เลย
อย่าไปบอกโค้ชนะ
<laughs> โอเค
เราวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน
งั้นเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม